วันนี้นะครับลุงแหลม ชาแนลนะครับ จะมาพามาชมนะครับวัดวังวน ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลวังวนอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก วัดวังวนแล้วครับก็ถือว่าเป็น สถานที่มีความสำคัญนะครับแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านในตำบลวังวนนะครับต่างให้ความเคารพและศรัทธา ที่สำคัญภายในวัดวังวนยังมีองค์จำลองนะครับหลวงปู่สุขใจที่ชาวบ้าน ต่างให้ความเคารพและต่างพากันมาสักการะนะครับเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับ ภายในวัดนะครับ ที่มีความเจริญนะครับถึงจนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าในหมู่บ้านในตำบลวังวนนี้ ประกอบอาชีพนะครับในการทำลูกชิ้นเสียเป็นส่วนมากนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มีอาชีพทำนา นะครับ ก็ห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกพอสมควรนะครับ นะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ภายในวัดแล้วครับนะ ก็ต่างจากเมื่อก่อนนะครับ มีงานบุญแต่ละครั้งนะครับก็มา ถิ่นกำเนิด บ้านเกิดเจ้าของแล้วครับมาทำบุญกฐินพระป่าสามัคคีก็ ถวายปัจจุปัจจัยให้กับหลวงพ่อก็ได้เงินจำนวนหนึ่งก็มาสร้างมาพัฒนาวัด จนถึงปัจจุบันแล้วครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะ เดี๋ยวมีคลิปเกี่ยวกับ วัดต่างๆที่สวยงามครับลุงแหลม ชาแนลจะพามาชม ในลำดับต่อไปแล้วครับ ติดตามนะครับลุงแหลม ชาแนลนะครับในช่อง YouTube นะครับนะ เท่านี้นะครับจบคลิปก่อนนะครับนะ